ระบบสุริยะคือระบบที่ยึดดวงอาทิตย์ของเราเป็นจุดศูนย์กลาง มีดาวต่างๆ รวมถึงวัตถุอื่นๆ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์และดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเคราะห์ สะเก็ดดาว ดาวหาง วัตถุในแถบไคเปอร์ และฝุ่นระหว่างดาวเคราะห์ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ทั้งหมด เรานับว่าเป็นระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ส่วนมากในระบบสุริยะจะมีระบบเล็กๆของตัวเองด้วย โดยจะมีวัตถุคล้ายดาวเคราะห์ขนาดเล็กโคจรไปรอบตัวเองเป็นดาวบริวาร หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นดวงจันทร์ของดาวนั้นๆ ดวงจันทร์บางดวงมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์เสียอีก ดาวบริวารขนาดใหญ่เหล่านี้จะมีวงโคจรที่สอดคล้องกันเป็นส่วนใหญ่คือ จะหันหน้าด้านหนึ่งเข้าหาดาวเคราะห์ดวงแม่ของมันเสมอ โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งย่านต่างๆของระบบสุริยะนับจากดวงอาทิตย์ออกมาดังนี้คือ ดาวเคราะห์ชั้นในจำนวนสี่ดวง เริ่มจากดาวพุธ เมอร์คิวรี เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด อุณหภูมิ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จนถึง สี่ร้อยสามสิบ องศา และไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร ดาวศุกร์ วีนัส ดาวศุกร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่หก และไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร ดาวศุกร์มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับโลก จนได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ฝาแฝดกับโลกของเรา ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่หนาทึบ ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจก กักเก็บความร้อนไว้ภายใต้ชั้นบรรยากาศ ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง หกร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียส จะเห็นได้ว่าพื้นผิวดาวศุกร์ร้อนกว่าพื้นผิวดาวพุธมาก ทั้งๆที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์กว่าดาวพุธถึงสองเท่าก็ตาม โลก Earth เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสภาวะแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สาม อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์เป็นบริวารหนึ่งดวง ซึ่งดวงจันทร์ของโลกนั้นส่งผลต่อปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ทั้งยังส่งผลต่อความกดอากาศ อุณหภูมิเฉลี่ยของโลก และรวมถึงปริมาณน้ำฝนด้วย ดาวอังคาร Mars ดาวเคราะห์ลำดับที่สี่ เป็นดาวเคราะห์หิน ปัจจุบันเป็นที่สนใจของนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์มากกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับโลก และคาดหวังว่าอาจจะมีน้ำและสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนดาวอังคาร อุณหภูมิสูงสุดบนดาวอังคารจึงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสที่จุดศูนย์สูตร และที่ขั้วดาวอังคารหนาวเย็นได้ถึง ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ขณะที่อุณหภูมิเฉลี่ยของดาวอยู่ที่ ลบหกสิบห้า องศาเซลเซียส ดาวอังคารมีดวงจันทร์โคจรอยู่รอบ สอง ดวง ได้แก่ โฟบอส และดีมอส ที่ชื่อโฟบอสแปลว่าความหวาดกลัว ส่วนชื่อดีมอสแปลว่าความน่ากลัว ถัดจากดาวอังคารนั้นจะมีแถบดาวเคราะห์น้อยคั่นกลางอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัส ประกอบไปด้วยวัตถุรูปร่างไม่แน่นอนจำนวนมาก แถบดาวเคราะห์น้อยเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของเนบิวลาสุริยะในยุคเริ่มต้น ซึ่งเตรียมจะก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ แต่เนื่องจากระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัสมีแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ยักษ์รบกวน ทำให้ชิ้นส่วนกำเนิดดาวเคราะห์มีพลังงานในการโคจรสูงเกินไป จนไม่สามารถรวมตัวกันขึ้นเป็นดาวเคราะห์ได้ นอกจากนี้ยังเกิดการชนกันอย่างรุนแรง ซึ่งแทนที่ชิ้นส่วนนี้จะรวมตัวเข้าด้วยกัน กลับยิ่งแตกกระจัดกระจาย ด้วยเหตุนี้มวลส่วนใหญ่ในแถบดาวเคราะห์น้อย จึงมลายหายไปนับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของระบบสุริยะ บางส่วนอาจหลุดรอดเข้ามายังระบบสุริยะชั้นใน และพุ่งเข้าชนดาวเคราะห์ชั้นในอีกด้วย ถัดจากแถบดาวเคราะห์น้อยออกไป จะมีดาวเคราะห์อีกจำนวนสี่ดวงค่ะ นั่นคือ ดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์ ดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ห้า และเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ จัดว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊สไม่มีพื้นผิวให้เหยียบ องค์ประกอบส่วนใหญ่ของดาวพฤหัสบดี ประกอบด้วยไฮโดรเจนเป็นหลัก รองลงมาคือฮีเลียม อุณหภูมิเฉลี่ย ลบหนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส ดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราเร็วที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ ทำให้มีรูปร่างแป้นเมื่อดูผ่านกล้องโทรทัศน์ ร่องรอยที่เด่นชัดที่สุดบนดาวพฤหัสบดีคือจุดแดงใหญ่ ซึ่งเป็นพายุหมุนที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก ดาวพฤหัสมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเสาร์ แต่มีความเลือนลางและขนาดเล็กกว่า สามารถเห็นได้ในรังสีอินฟราเรด ดาวพฤหัสมีดาวบริวารเท่าที่ค้นพบและยืนยันแล้ว เก้าสิบห้า ดวง จึงเป็นดาวเคราะห์ที่มีดวงจันทร์บริวารมากเป็นอันดับสอง รองจากดาวเสาร์ ดวงจันทร์สี่ดวงหลักของดาวพฤหัสได้แก่ ไอโอ ยูโรปา แกนิมิด และคาริสโต ทั้งสี่ดวงนี้ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกโดยกาลิเลโอ จึงมีชื่อเรียกว่าดวงจันทร์กาลิเลโอ ดาวเสาร์ Saturn ดาวเคราะห์ที่อยู่ถัดจากดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเคราะห์ดวงที่หกจากดวงอาทิตย์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ใหญ่กว่าโลกประมาณ เก้า เท่า ไม่รวมวงแหวน ประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม เนื่องจากดาวเสาร์มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ทำให้ดาวเสาร์สามารถลอยน้ำได้ ดาวเสาร์มีวงแหวนที่ใหญ่และเห็นได้ชัด อุณหภูมิเฉลี่ย ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ดวงจันทร์ของดาวเสาร์มีจำนวนมากและหลากหลาย ตั้งแต่ดวงจันทร์ดวงเล็กๆ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงไม่กี่สิบเมตร ไปจนถึงไททันขนาดใหญ่ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ดวงที่ได้รับการยืนยัน ซึ่งมากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ จำนวนนี้ไม่รวมดวงจันทร์ดวงเล็กๆหลายพันดวงที่ฝังอยู่ในวงแหวนหนาแน่นของดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เจ็ด เป็นดาวเคราะห์แก๊ส เต็มไปด้วยแอมโมเนียและมีเทน อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ดาวยูเรนัสมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ชั้นนอกดวงอื่นๆ เช่นดาวเสาร์ แต่วงแหวนของดาวยูเรนัสนั้นจะบางกว่า ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์บริวารที่ถูกค้นพบแล้ว ยี่สิบแปด ดวง โดยมีดวงจันทร์ขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมหลักๆอยู่ ห้า ดวง ได้แก่ มิรันดา แอเรียล อัมเบรียล ไททาเนีย และโอเบรอน ดาวเนปจูน เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊ส โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ใช้เวลาถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี และหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมง ดาวเนปจูนมีสีน้ำเงิน เนื่องจากองค์ประกอบหลักของบรรยากาศผิวนอก เป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีเทน บรรยากาศของดาวเนปจูนมีกระแสลมที่รุนแรง อุณหภูมิเฉลี่ย ลบสองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ดาวเนปจูนมีดวงจันทร์เป็นบริวาร สิบหก ดวง และดวงที่ใหญ่ที่สุดคือ ไทรทัน และเนรีส โดยดาวไทรทันหมุนรอบดาวเนปจูนในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางการหมุนของดาวเนปจูน ต่อไปเป็นเขตดาวหาง คือบริเวณที่อยู่ไกลจากดาวเนปจูนออกไป ประกอบด้วยแถบไคเปอร์และเมฆของออร์ต แถบไคเปอร์อยู่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไป ที่ด้านนอกของระบบสุริยะรอบนอก มีบริเวณกว้างถึง สามพันห้าร้อย ล้านไมล์ มีก้อนวัตถุแข็ง เป็นน้ำแข็งขนาดเล็กจำนวนมากโคจรรอบดวงอาทิตย์ บริเวณที่ประกอบไปด้วยสสารดั้งเดิมของเนบิวลาสุริยะ ที่ไม่ได้ประกอบตัวเป็นดาวเคราะห์ เช่น มีเทน แอมโมเนีย และน้ำที่อยู่ในสถานะของแข็ง นอกจากนี้ยังสามารถพบดาวเคราะห์แคระ เช่น ดาวพลูโต ดาวมาเกะมาเกะ และดาวอีริส ดาวพลูโตนั้นเป็นดาวเคราะห์แคระในแถบไคเปอร์ อุณหภูมิเฉลี่ย ลบสองร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อดีตเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เก้าของระบบสุริยะ แต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีการค้นพบวัตถุที่ขนาดใกล้เคียงกับดาวพลูโตจำนวนมากในแถบไคเปอร์ เลยเกิดคำถามว่า ดาวพลูโตยังควรมีสถานะเป็นดาวเคราะห์อยู่หรือไม่ จนในปี สองพันห้า ก็เจอดาวเคราะห์แคระอีริสที่ขนาดใหญ่กว่าดาวพลูโต อยู่ไกลออกไปจากพลูโต ซึ่งมีการพิจารณาว่าจะถูกจัดเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สิบ แต่เมื่อปี สองพันหก สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลตัดสินใจมาประชุมกำหนดนิยามของดาวเคราะห์กันเป็นครั้งแรก หลังสรุปนิยามได้แล้ว พลูโตกับอีริสก็ไม่เข้าข่ายจะเป็นดาวเคราะห์ แต่ได้หมวดหมู่ใหม่ของตัวเอง เป็นดาวเคราะห์แคระ จุดแบ่งแยกคือดาวเคราะห์แคระไม่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วง หรือวงโคจรของวัตถุอื่นๆรอบตัวมันได้ แต่ดาวเคราะห์ทำได้ อีกที่ที่เราจะได้พบในเขตดาวหางนั่นคือเมฆของออส คือกลุ่มก้อนน้ำแข็งปนหินที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ออกไป สอง ปีแสง ประมาณ สิบแปดจุดเก้า ล้านล้านกิโลเมตร บริเวณนี้เป็นแหล่งกำเนิดดาวหางคาบยาว ดาวหางที่มีคาบการโคจรเป็นวงรีรอบดวงอาทิตย์ยาวกว่า สองร้อย ปี จึงมีอีกชื่อเรียกว่า ดาวดงหาง ดาวเคราะห์ทั้งหมดและวัตถุส่วนใหญ่ในระบบยังโคจรไปในทิศทางเดียวกับการหมุนรอบตัวเองของดวงอาทิตย์ ซึ่งก็คือทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากมุมมองด้านขั้วเหนือของดวงอาทิตย์ มีเพียงบางส่วนที่เป็นข้อยกเว้นไม่เป็นไปตามนี้ เช่นดาวหางฮัลเลย์เป็นต้น และนี่ก็คือความรู้ดาราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องระบบสุริยะ จักรวาลของเราอย่างกว้างใหญ่อีกมาก หากใครอยากศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง Spicy Bright ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย